โอ้ยที่นี่มันที่ไหนเนี่ย เอาเอาทรงนายมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงว่าแต่ที่นี่ที่ไหนเหรอ แม็กที่นี่มันคุกนะแม็ก อ่ะ จริงเหรอ แล้วพวกเราไปทำอะไรล่ะ ก็พวกเรากินเหล้าไงลืมแล้วเหรอ คุณแม็ก เตรียมตัวมาทำงานเว้ย โอเคได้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 อืมโอเค ทำงานสามงานนี้เลย โอเคโอเค งานที่หนึ่ง ตกปลา ตกปลาให้ได้สิบตัวนี่ไม่ใช่งานของคุณเป็นงาน อื่นโอเคโอเคโอเค เฮ้ยน้องเมียวน่ารัก น้องเมียวน่ารัก อย่ามัวเล่นกับแมวโอเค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 ได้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  โอเคเออ เอาอะไรดีเอาอันนี้แล้วกัน เอาอันนี้ด้วย โอเค อ้าว ยังไม่โตเลยนี่ ปะโถย ก็ทำเองดิวะ โอ้โหตำรวจบ้าเลยวะเนี่ย ทำไมใช้ทำงานแบบนี้ ดูดูไม่เหมือนตำรวจเลยนะตำรวจปลอมตัวหรือเปล่า อย่าพูดมาก ที่นี่มีแค่เธอกับสูง โอเค ส่งยังเบเซยังบอย อย่าร้องเพลงเอาแล้วก็ผิดด้วย ไอ้สัตว์ โอเคต่อไปตัดข้าวโอเค ตัดข้าวตรงไหนวะ โอเคโอเค มันตัดข้าวตรงไหนวะ โอเครีบตัด ไม่งั้นโดนลงโทษ ลงโทษยังไง ประหารโอเคโอเครีบทำรีบทำ โอเคโอเคโอเคผมขอโทษครับพอขอโทษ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  ขอโทษแบบขอโทษจริงๆเลย อืม โอเค แล้วก็ ปลูกคืน ไม่อยากปลูกคืนเลย โอ้โห เกลียดคุกแห่งนี้ว่ะ อยากออกจากคุก ฉันได้ยิน โอ้ย ทำไมเขาได้ยินฉัน โอเครีบทำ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  แล้ว คุก คุก เลย โอ้โห ได้มันน่าจะเอ้ยได้เวลากินฉันต้องกินข้าวแล้วฉันหิว โอเค เฮ้ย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 รีบนั่ง เก้าเก้าอี้ เก้าอี้คุกนี่มันบ้าหรือเปล่าวะ โอเคครับ ขอมาม่าหนึ่งที่ เฮ้ยมาม่าโคตรอร่อยเลยว่า โอ้ยอร่อย ได้เวลาเข้าคุกแล้ว แล้วจะวูฮู้ทำไม ในกล่องมีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรเลย เออ ไม่นะ ขอโทษ โอ้โอ้โห เอา นี่เอา นี่ฉันอยู่นี่ โอเค เอามีแต่แค่เราสองคนเหรอ ใช่ ได้เวลานอนแล้ว โอเค โอเค ได้เวลาตาได้แล้วส่ง โอเคครับ ได้เวลาตาของผม ผมต้องทำอะไรครับ เออ งั้นฆ่างัวก็ได้ ถ้าเห็นงัว โอเค เฮ้ยงัว เอาหนังงัว เอา แล้วจะเอายังไง เฮ้ยแมวแมว แมว ถ้าลงไปโดนประหาร โอ้โห ขนาดนี้เลยเหรอ มันคุกบ้าเลยวะเนี่ย รู้แบบนี้ไม่กินเหล้ากับกับไอ้เจ้าแม็กดีกว่า นายพูดว่าไงนะส่ง ฉันได้ยินนะ เออเปล่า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  เฮ้ย ฉันได้ยินนะ เฮ้ย ฉันงอนแล้วเอ้ย นายเกลียดฉันใช่ไหมล่ะ เออ ฉันไม่ได้เกลียดนายนะ ไม่ นายเกลียดฉัน เฮ้ย